เกษตร-ดิ-ศาสตร์Podcast เรื่องเล่าประวัติศาสตร์วงการเกษตรโลกและของประเทศไทย และ EP นี้เป็น EP แรกนะครับ ผมขอเริ่มต้นพาทุกคนนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปตั้งแต่ยุคที่มนุษย์เริ่มรู้จักการทำเกษตรกันเลยนะครับ มนุษย์เริ่มต้นทำเกษตรครั้งแรกในช่วงยุคหินใหม่ ซึ่งเริ่มประมาณ 10,000 ปีก่อนประวัติศาสตร์ หรือราว 1,200 ปีที่ผ่านมา หลังจากสิ้นสุดยุคน้ำแข็งสุดท้ายนะครับ แล้วก่อนหน้านี้มนุษย์ทำอะไรกัน ก่อนหน้ายุคนี้มนุษย์อยู่ในยุคหินเก่าดำรงชีวิตแบบล่าสัตว์และเก็บของป่า แต่พอขยับมาในช่วงยุคหินใหม่ มนุษย์จะเริ่มทำการเพาะปลูก เช่น ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ข้าวฟ่าง ข้าวเจ้า และเลี้ยงสัตว์ เช่น แพะ แกะ วัว และหมู และเริ่มมีการตั้งถิ่นฐานถาวร จากเดิมที่ใช้วิธีการเร่ร่อนไปเรื่อยๆนะครับ ย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติไปเรื่อยๆ โดยเหตุผลที่มนุษย์ในยุคนั้นนะครับ เริ่มมาทำเกษตรจะมีเหตุผลหลักๆอยู่ 3 เหตุผลคือ สิ้นสุดยุคน้ำแข็ง อากาศเริ่มอบอุ่นขึ้น เหมาะกับการเพาะปลูกมากขึ้น 2. การสังเกตธรรมชาติ พบว่าพืชบางชนิดจะมีการเจริญเติบโตจากเมล็ด และ 3. แรงจูงใจจากความมั่นคงทางอาหาร การเกษตรให้ผลผลิตที่มากกว่าและสม่ำเสมอกว่าการล่าสัตว์นะครับ บวกกับประชากรโลกได้ค่อยๆเพิ่มขึ้นทำให้อาหารเริ่มจะไม่พอถ้าไปล่าหรือไปหาตามป่าอย่างเดียวนะครับ ซึ่งมีหลักฐานทางโบราณคดีค้นพบว่า พบเมล็ดข้าวสาลีและเครื่องมือเพาะปลูกแบบโบราณในแถบเมโสโปเตเมีย ย้อนหลังได้ถึง 9,500 ปีก่อนคริสตศักราช พบหมู่บ้านโบราณในตุรกีราว 7,500 ปีก่อนคริสตศักราช และในปาเลสไตน์ราว 9,000 ปีก่อนคริสตศักราช และในยุคหินใหม่ มนุษย์ก็เริ่มมีการเพาะปลูกพืชตามแต่ละภูมิภาคกันครับ เช่น ในเมโสโปเตเมีย แถบประเทศอิรัก ซีเรีย ตุรกี ก็เริ่มมีการเอาข้าวสาลีป่า ข้าวบาเล่ ถั่วเลนทิล ถั่วลูกไก่ แถบอียิปต์ลุ่มแม่น้ำไนล์ก็เริ่มมีการเอาข้าวฟ่าง ข้าวสาลี และข้าวบาเล่ เริ่มมาปลูกกันในแถบอียิปต์ลุ่มแม่น้ำไนล์ และทางฝั่งเอเชียของเรานะครับ ทางประเทศอินเดียในเขตลุ่มแม่น้ำสินธุ ก็เริ่มมีการปลูกข้าว ข้าวฟ่าง ถั่วดำ งา ถั่วเขียว และประเทศจีนนะครับ ในแถบลุ่มแม่น้ำเหลืองและแยงซี ก็เริ่มมีการปลูกข้าวฟ่างจีน ข้าว ถั่วเหลือง ชา ประเทศจีนนับว่าเป็นประเทศที่ให้กำเนิดการปลูกชาเป็นประเทศต้นๆของโลกเลยนะครับ แล้วก็ข้ามฟากไปทางฝั่งลาตินอเมริกา แถบเมโสอเมริกา ในเขตอเมริกากลาง เม็กซิโก ก็เริ่มมีการปลูกข้าวโพด ฟักทอง ถั่ว พริก อะโวคาโด และโกโก้นะครับ ส่วนทางเทือกเขาแอนดิสนะครับ ก็จะเริ่มมีการปลูกมันฝรั่ง มันสำปะหลัง ถั่วลูปิน คีนัว คุณสมบัติของพืชยุคแรกๆที่มนุษย์เริ่มปลูกนะครับ ก็จะเป็นพืชที่ให้พลังงานสูง เช่นการได้รับคาร์โบไฮเดรตจากเมล็ดพันธุ์ เก็บไว้ได้นาน เมล็ดแห้ง เพาะปลูกและเก็บเกี่ยวง่าย แล้วก็นำไปแปรรูปแลกเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าจะให้สรุปในยุคที่มนุษย์เริ่มมีการทำเกษตรกันอย่างจริงจัง ก็คงจะนับในช่วงที่เป็นยุคหินใหม่ ราว 12,000 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติการเกษตรครั้งแรก และการกำเนิดของอารยธรรมมนุษย์ ทุกคนได้ยินคำว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรใช่ไหมครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรคืออะไรและมีความสำคัญกับการเกษตรที่ส่งผลต่อมนุษย์มาถึงปัจจุบันได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟัง คือตั้งแต่ยุคโบราณของเรานะครับ ตั้งแต่ที่มนุษย์เริ่มรู้จักการเพาะปลูกอย่างที่คุยให้ฟังไปเมื่อสักครู่ มนุษย์จะมีการปฏิวัติการทำเกษตร 4 ครั้งด้วยกันใหญ่ๆ การปฏิวัติการเกษตรครั้งแรก หรือเราเรียกว่า First Agriculture Revolution การปฏิวัติการเกษตรครั้งแรก หรือที่เรียกว่าการปฏิวัติยุคหินใหม่ คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มมีการเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตแบบนักล่าสัตว์ และการเก็บของป่ามาเป็นการตั้งถิ่นฐานถาวร และดำเนินชีวิตแบบเกษตรกรอย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่เป็นกระบวนการแบบค่อยเป็นค่อยไป และเกิดขึ้นโดยอิสระหลายพื้นที่ทั่วโลก การปฏิวัติการเกษตรครั้งแรก เริ่มต้นเมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อนคริสตศักราช หรือราว 12,000 ปีที่ผ่านมา ในช่วงของปลายยุคหินใหม่ ถือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ สู่การก่อกำเนิดของอารยธรรมมนุษย์ยุคแรก การปฏิวัติครั้งนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่ใดที่หนึ่งแต่เกิดขึ้นหลายภูมิภาคทั่วโลก ในการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรครั้งแรกนี้นะครับส่งผลอะไรบ้าง 1. โครงสร้างทางสังคมเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มีการแบ่งชนชั้น แรงงานเฉพาะทางและผู้นำ เกิดทรัพย์สิน เช่น ที่ดิน พืชผลดินแดน กลายเป็นทรัพย์สินของมนุษย์ ประชากรเพิ่มขึ้น เพราะว่าอาหารเริ่มมีความเสถียรภาพมากขึ้นทำให้สามารถเลี้ยงดูประชากรได้มากขึ้นนะครับ และ 4. เกิดอารยธรรม การเกษตรเอื้อให้เกิดอารยธรรมยุคแรก เช่น ซูเมเรียน อียิปต์ อินดัส และก็จีน การปฏิวัติเกษตรครั้งแรกนี้คือจุดที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมนุษย์ครั้งยิ่งใหญ่อีกเหตุการณ์หนึ่ง เปลี่ยนแปลงทั้งวิถีชีวิต สร้างเงื่อนไขให้เกิดอารยธรรม และนำไปสู่การพัฒนาด้านการสังคม การเมืองเศรษฐกิจ และในเวลาต่อมาก็จะเข้าสู่ช่วงของการปฏิวัติอุตสาหกรรมโลกครั้งที่ 2 การปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในช่วงระหว่างศตวรรษที่ 17 ถึง 19 โดยเฉพาะที่ประเทศอังกฤษ ระหว่างช่วงเวลาประมาณปลายศตวรรษที่ 17 ถึงศตวรรษที่ 19 หรือประมาณคริสตศักราช 1650 ถึง 1850 ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 2193 ถึง 2393 อยู่ในช่วงสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และต้นกรุงรัตนโกสินทร์ การปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรครั้งที่ 2 มีความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคม เป็นพื้นฐานสำคัญของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงเวลาต่อมา จุดสำคัญในการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรรอบที่ 2 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ 1. มีการเปลี่ยนแปลงเทคนิคและวิธีการเพาะปลูก ในยุคนี้มีการนำเครื่องมือใหม่ๆมาใช้ เช่น คันไถเหล็ก คันไถแบบมีล้อ การใช้เมล็ดพันธุ์ที่คัดเลือกแล้ว เพื่อให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้น มีการพัฒนาเครื่องจักรเช่น เครื่องหว่านเมล็ด หรือ seed drill โดยเจโททราวในต้นศตวรรษที่ 18 ช่วยให้การเพาะปลูกมีประสิทธิภาพมากขึ้น 2. เริ่มหมุนเวียนพืชปลูก ระบบปลูกพืชใหม่เช่น ระบบนอร์ฟล็อกที่สลับพืชผลระหว่างธัญพืช กับพืชที่เพิ่มไนโตรเจนในดินเช่นถั่วและหัวผักกาด ช่วยเพิ่มผลผลิตและลดการปล่อยที่ดินให้ว่าง 3. การรวมที่ดิน ระบบที่ดินสาธารณะถูกล้อมรั้วเพื่อให้กลายเป็นกรรมสิทธิ์ส่วนตัวทำให้เจ้าของที่ดินสามารถจัดการเพาะปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. เริ่มมีการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ มีการคัดเลือกสายพันธุ์อย่างเป็นระบบเช่นวัวและแกะเพื่อเพิ่มผลผลิตนมและเนื้อ หนึ่งในนักพัฒนาสายพันธุ์สัตว์ชื่อดังก็คือโรเบิร์ตแบล็กเวลล์ การใช้ปุ๋ยเคมีและพัฒนาเทคโนโลยีการชลประทาน มีการค้นพบการใช้ปุ๋ยธรรมชาติและปุ๋ยเคมีเพื่อช่วยความอุดมสมบูรณ์ของดินของพืชในยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรรอบที่ 2 การปฏิวัติเกษตรครั้งที่ 2 นี้เริ่มต้นจากยุโรปโดยเฉพาะประเทศอังกฤษในช่วงปลายศตวรรษที่ 17 จนถึงต้นศตวรรษที่ 19 ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงทางเกษตรกรรมที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงเริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษ เหตุผลที่อังกฤษเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติการเกษตร 1. โครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจเอื้อต่อการเปลี่ยนแปลง เจ้าของที่ดินมีอำนาจในการลงทุนเทคโนโลยีใหม่ๆได้ มีระบบที่ทำให้ที่ดินกระจุกอยู่ในมือคนจำนวนน้อยและถูกบริการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และอังกฤษยังมีนักคิดนักประดิษฐ์อีกเยอะนะครับ เจโทโทร ชาลีโทเซน โรเบิร์ตแบล็กเวลล์ ที่มีบทบาทในการคิดค้นและทดลองนวัตกรรมเกษตรใหม่ๆ การที่ประเทศอังกฤษกลายเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์เกษตรครั้งที่ 2 ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่เกิดจากการบรรจบของปัจจัยทางสังคม เศรษฐกิจการเมืองความรู้ที่เหมาะสมในเวลานั้น ซึ่งประเทศอื่นยังไม่มีพร้อมเท่าอังกฤษนะครับ ถ้าใครศึกษาเรื่องของประวัติศาสตร์คงจะรู้ว่าเมื่อก่อนนะครับประเทศอังกฤษหรือจักรวรรดิอังกฤษยิ่งใหญ่มาก มีทรัพยากรธรรมชาติ มีประเทศอาณานิคม มีจุดศูนย์รวมความรู้ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ จึงไม่แปลกที่ประเทศอังกฤษจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรครั้งที่ 2 และต่อไปนี้คือเหตุผล 6 ประการที่ทำให้อังกฤษเป็นต้นกำเนิดของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในครั้งนี้นะครับ คือ 1. โครงสร้างการถือครองที่ดินแบบเจ้าของรายใหญ่ อังกฤษมีระบบที่ดินขนาดใหญ่ที่เป็นของขุนนางหรือผู้มีฐานะ เจ้าของที่ดินเหล่านี้มีเงินทุนมีอำนาจในการจะไปทดลองการเกษตร เช่น การปรับปรุงพันธุ์การทดลองเครื่องมือ การพัฒนาเครื่องมือจักรกลต่างๆ มีกฎหมายที่เอื้อให้กับการพัฒนา กฎหมายทำให้ที่ดินสาธารณะถูกล้อมรั้วและกลายเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคล ส่งผลให้เกษตรกรสามารถวางแผนการผลิตได้ดีขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาชุมชน และเปิดโอกาสให้ใช้ระบบหมุนเวียนพืชผล การปรับปรุงดิน การเลี้ยงสัตว์อย่างมีประสิทธิภาพ ความก้าวหน้าของนักวิทยาศาสตร์ และความรู้เกษตรกร อังกฤษมีนักประดิษฐ์และนักเกษตรผู้บุกเบิก เช่น เจโทโทร ที่ผลิตเครื่องหว่านเมล็ด ชาลีสโทเชน คิดค้นระบบการหมุนเวียนพืชทุก 4 ปี โรเบิร์ต แบล็กเวลล์ ผู้มีความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ปศุสัตว์ มีการบันทึกทดลองและความรู้ในวงกว้างผ่านหนังสือและนิตยสาร แรงกระตุ้นจากประชากรและการค้า ประชากรอังกฤษเริ่มเพิ่มขึ้นรวดเร็วในศตวรรษที่ 18 ต้องการอาหารมากขึ้นตามจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ทำให้การผลิตทางการเกษตรต้องมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของประชากรที่เพิ่มขึ้น และอังกฤษยังเป็นประเทศการค้าใหญ่ ต้องผลิตพืชเพื่อส่งออกเช่น ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ แล้วก็ขนสัตว์ การเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจแบบตลาด เกษตรในอังกฤษเริ่มมีการเปลี่ยนจากเกษตรเพื่อยังชีพ สู่การเกษตรเพื่อการค้าทำให้เจ้าของที่ดินมองผลผลิตเป็นกำไรมากกว่าความพอเพียงทำให้การลงทุนในเครื่องมือ แรงงานและความรู้แบบใหม่จะต้องเพิ่มขึ้นตามการพัฒนาของการเกษตรในยุคนั้นนะครับ แล้วก็ความมั่นคงทางการเมืองและเศรษฐกิจ อังกฤษในศตวรรษที่ 17 และ 18 มีเสถียรภาพทางการเมืองสูงกว่าประเทศในยุโรปที่ต้องเผชิญกับสงครามหรือความวุ่นวายนำไปสู่การลงทุนระยะยาวในภาคเกษตร ซึ่งต่างจากประเทศอื่นที่ขาดความต่อเนื่อง การปฏิวัติการเกษตรในอังกฤษจึงไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของเครื่องมือใหม่ แต่มันคือระบบคิดใหม่ที่เปลี่ยนเกษตรให้กลายเป็นเกษตรอุตสาหกรรมอย่างแท้จริงนะครับก็หลังจากที่ประเทศอังกฤษได้มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรในครั้งที่ 2 ก็เริ่มมีการเผยแพร่การปฏิวัติการเกษตรในครั้งที่ 2 ส่งต่อไปยังประเทศต่างๆ เพิ่มขึ้นนะครับ อังกฤษเป็นศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงเกษตรกรรม หลังจากนั้นก็เริ่มมีการเผยแพร่จากอังกฤษสู่ยุโรปตะวันตก เช่น ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ เยอรมนีก็เริ่มมีการนำเทคนิคจากอังกฤษไปใช้ และเริ่มมีการเดินทางผ่านนักเกษตรและนักปฏิรูปเช่นออเธอร์ยังที่เขียนบันทึกและรายงานรวมถึงบทความทางการเกษตรไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ประเทศเหล่านี้นะครับคัดลอกระบบนอร์ฟ็อกวิธีการคัดพันธุ์สัตว์ และการบริหารจัดการที่ดินของอังกฤษนำไปปรับใช้ในประเทศของตัวเอง หลังจากสู่ยุโรปตะวันตกก็เริ่มมีการกระจายสู่ยุโรปตะวันออกในช่วงศตวรรษที่ 19 แนวคิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรเริ่มขยายไปสู่ประเทศยุโรปตะวันออกเช่น โปแลนด์ รัสเซียและประเทศแถบสแกนดิเนเวีย เช่น เดนมาร์ก สวีเดน หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มเข้าสู่อเมริกาเหนือปลายศตวรรษที่ 18 และต้นศตวรรษที่ 19 ประเทศสหรัฐอเมริกานำระบบการเพาะปลูกของอังกฤษไปใช้ โดยเฉพาะทางตะวันออก ระบบหมุนเวียนพืชผลการใช้เครื่องมือการเกษตร และการพัฒนาพันธุ์สัตว์เริ่มถูกนำมาใช้อย่างจริงจังในประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากการรับแนวคิดต่างๆมาทำแล้วนะครับ ในยุคต่อไปอเมริกายังเป็นผู้นำในการพัฒนาเครื่องมือจักรกลทางการเกษตรที่เราใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็แพร่กระจายไปสู่โลกของอาณานิคมนะครับในศตวรรษที่ 19อังกฤษฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์นำแนวคิดเกษตรแบบใหม่ไปใช้กับประเทศที่เป็นอาณานิคมของตัวเองนะครับ เช่น อินเดีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แอฟริกา และยุคนี้นะครับ เริ่มมีการปลูกพืชเศรษฐกิจ เช่น ยาง ข้าว น้ำตาล เริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาให้อยู่ในเชิงของอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นในยุคนี้นะครับ รวมถึงบทบาทของการสื่อสารและการสื่อ หนังสือเกษตรวารสารงานเขียนของนักเกษตร เช่น ออเธอร์ยัง เจมส์แอนเดอร์สัน มีบทบาทอย่างมากในการกระจายความรู้สู่เกษตรกรนะครับ แล้วในยุคนี้ก็เริ่มมีการจัดแสดงงานเกษตรนิทรรศการทดลองฟาร์ม เกิดสถาบันสอนเกษตรในอังกฤษและยุโรปขึ้นนะครับ เช่น Royal Agriculture Society ที่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อสอนด้านเกษตรโดยเฉพาะนะครับ คงจะเห็นภาพว่าทำไมประเทศอังกฤษจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมเกษตรในครั้งที่ 2 สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือประเทศอังกฤษมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และองค์ความรู้ด้านการเกษตรที่มีนักวิทยาศาสตร์ นักเขียนที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่แนวคิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรครั้งที่ 2 บุคคลที่มีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนประวัติศาสตร์และการปฏิวัติวงการเกษตรโลกที่ควรจะต้องรู้จักบุคคลที่มีความสำคัญและเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เกิดการปฏิวัติการเกษตรครั้งที่ 2 ขึ้นที่ประเทศอังกฤษ ก็จะมีบุคคลสำคัญอยู่หลายคนเลยนะครับ คนแรกก็คือเจโททรัล เจโททรัลเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการปฏิวัติการเกษตรครั้งที่ 2 โดยเฉพาะด้านนวัตกรรมทางเทคนิคที่เปลี่ยนวิธีการเพาะปลูกแบบดั้งเดิมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งช่วยปูพื้นฐานสำคัญให้กับการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรในเวลาต่อมา เจโททรัลเกิดเมื่อคริสตศักราช 1674 ที่ประเทศอังกฤษและเสียชีวิตเมื่อคริสตศักราช 1741 อายุได้ประมาณ 67 ปีนะครับ มีอาชีพเป็นนักเกษตรกร นักประดิษฐ์และนักเขียน เกิดในครอบครัวฐานะดีและได้รับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ผลงานสำคัญของเจโททรัลก็คือ 1. การประดิษฐ์เครื่องหว่านเมล็ดหรือ seed drill เขาสังเกตว่าการหว่านเมล็ดด้วยมือแบบเดิมไม่มีประสิทธิภาพทำให้เมล็ดสูญเปล่า เขาจึงพัฒนาเครื่องหว่านเมล็ดอัตโนมัติในช่วงต้นศตวรรษที่ 17 เครื่องนี้สามารถฝังเมล็ดลงดินในระดับความลึกที่เหมาะสม และในระยะห่างที่สม่ำเสมอ ช่วยในเรื่องของการลดสูญเสียเมล็ดพันธุ์ เพิ่มอัตราการงอกและผลผลิต ประหยัดแรงงานและเวลา และเขายังส่งเสริมการไถพรวนดิน เขาเน้นว่าการไถพรวนดินเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้อากาศเข้าไปในดิน ช่วยในการเจริญเติบโตของพืช เขายังเขียนหนังสือชื่อ Horse Hoeing Husbandry ตีพิมพ์ปี 1731 อธิบายหลักการเพาะปลูกแบบใหม่อย่างเป็นระบบ หนังสือเล่มนี้นะครับถือเป็นหนึ่งในผลงานทางการเกษตรที่มีอิทธิพลอย่างมากในยุคของเขา และยังเป็นหลักฐานของการนำวิทยาศาสตร์มาใช้การเกษตรอย่างจริงจัง โจโททรัลจึงมีบทบาทสำคัญในการปฏิวัติการเกษตร เป็นคนในกลุ่มแรกที่นำแนวคิดทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการเกษตร และเปลี่ยนแนวคิดจากเกษตรแบบพึ่งพาธรรมชาติมาเป็นเกษตรแบบจัดการและควบคุมได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะยอมรับผลงานของเขานะครับ ผลงานของเขาได้รับการยอมรับอย่างช้า แต่ต่อมาก็ถูกนำไปใช้แพร่หลายในยุโรป และเป็นแรงบันดาลใจในการประดิษฐ์เครื่องจักรการเกษตรในรุ่นต่อมา โจโททรัลได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งเกษตรกรรมยุคใหม่ ถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบในการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรในครั้งที่2นะครับ อีกหนึ่งบุคคลที่มีบทบาทต่อการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรโลกครั้งที่2ก็คือชาลส์ ทราวเชนนะครับ ชาลส์ ทราวเชนเกิดเมื่อวันที่ 18 เมษายน คริสตศักราช 1674 แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน คริสตศักราช 1838 เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษ เจ้าของฉายาเชอร์นิปทาวเชนหรือทาวเชนของหัวผักกาด ฉายานี้ได้มาเพราะเขาเป็นผู้ที่ส่งเสริมและผลักดันให้ใช้หัวผักกาดอย่างกว้างขวางในประเทศอังกฤษ บทบาทสำคัญของเขาในการปฏิวัติเกษตรครั้งที่ 2 ชาลส์ ทาวเชนไม่ได้เป็นนักประดิษฐ์หรือวิศวกรแบบเจโททรัลนะครับ แต่เขาคือนักปฏิบัติและนักส่งเสริมการเกษตร ที่ทำให้ระบบหมุนเวียนพืชแบบใหม่แพร่หลาย และถูกนำมาใช้จริงในระดับประเทศ เป็นผู้ส่งเสริมระบบหมุนเวียนพืช 4 ปี หรือที่รู้จักกันในชื่อของระบบนอร์ฟ็อกส์ ระบบนอร์ฟ็อกส์เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการปฏิวัติการเกษตรในครั้งที่ 2 ระบบนอร์ฟ็อกส์เป็นระบบหมุนเวียนพืช 4 ปี ซึ่งได้รับการพัฒนาและนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพในเขตนอร์ฟ็อกส์ประเทศอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ 18 เราเลยเรียกทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีนอร์ฟ็อกส์นะครับ ระบบนอร์ฟ็อกส์จะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วนและหมุนเวียนพืชในรอบ 4 ปีนะครับ เช่น ปีที่ 1 ปลูกข้าวสาลี ปีที่ 2 ปลูกหัวผักกาด ปีที่ 3 ปลูกข้าวบาเล่ ปีที่ 4 ปลูกพืชตระกูลถั่ว แล้วก็วนกลับมาอีกครั้งเมื่อครบ 4 ปี ระบบนี้จะช่วยทำให้ดินไม่ต้องปล่อยที่ว่างนะครับ แล้วก็ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจาก 4 ปีจะกลับไปเริ่มปีที่ 1 ใหม่ โดยไม่มีการปล่อยที่ดินว่างเปล่าเหมือนระบบเก่านะครับ การเป็นตัวอย่างของเกษตรกรชั้นนำ เขาก็เสียจากการเมืองและหันมาพัฒนาเกษตรที่คฤหาสน์ของตนในเมืองนอร์ฟอกส์ฟาร์มของเขากลายเป็นต้นแบบให้กับเจ้าของที่ดินอื่นๆ และแสดงให้เห็นว่าเกษตรกรรมแบบมีระบบสามารถทำกำไรได้จริง และจากการสนับสนุนของเขานะครับ ก็ทำให้เกิดการเกษตรแบบมีวิทยาศาสตร์ และวางรากฐานสำคัญของการเกษตรเชิงพาณิชย์ ช่วยเพิ่มความมั่นคงด้านอาหารของอังกฤษในช่วงที่ประชากรเพิ่มขึ้น และส่งผลทางอ้อมต่อการปฏิวัติอุตสาหกรรม เพราะแรงงานที่เหลือจากภาคเกษตรสามารถเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมในเมืองอีกครั้ง นอกจากเจโททรัลและชาลส์ทาวเชนก็ยังมีบุคคลสำคัญอีกหลายคนที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิวัติการเกษตรโลกครั้งที่ 2 โดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ 17-19 ที่ช่วยพัฒนาเทคโนโลยีเทคนิค แนวคิดทางการเกษตรสมัยใหม่ ที่เปลี่ยนโลกเกษตรไปอย่างดั้งเดิมเช่นโรเบิร์ตแบล็กเวลล์คนนี้มีความสำคัญในการพัฒนาสายพันธุ์สัตว์นะครับ มีการ breeding สายพันธุ์เริ่มพัฒนาการอย่างจริงจังเป็นระบบออโตยังเป็นนักเขียนและนักปฏิรูปการเกษตร มีผลงานที่สำคัญคือ เป็นนักเขียนและนักสำรวจฟาร์มที่เดินทางทั่วอังกฤษและยุโรปเพื่อศึกษาการเกษตร เขียนรายงานและหนังสือจำนวนมากเกี่ยวกับการเกษตร เป็นผู้ก่อตั้งและบรรณาธิการของ Animal of Agriculture วารสารทางการเกษตรที่เผยแพร่ความรู้ให้กับคนทั่วไป บันทึกการเดินทางสำรวจฟาร์มกว่า 20,000 ไมล์ทั่วอังกฤษ นักประวัติศาสตร์ใช้หนังสือของเขาเป็นหลักฐานอ้างอิงในการศึกษาวิถีเกษตรของอังกฤษก่อนและหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ สรุปการปฏิวัติการเกษตรครั้งที่ 2 ในช่วงคริสตศักราช 1650 ถึง 1850 หรือช่วงปีพศ 2193 ถึง 1393 ก็จะมีการสรุปได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงจากเกษตรแบบดั้งเดิม สู่เกษตรเชิงระบบ มีวิทยาศาสตร์รองรับ ผลลัพธ์ของการปฏิวัติการเกษตรครั้งที่ 2 ที่เกิดขึ้นกับการเกษตรโลกนะครับ ก็คือ 1. ผลผลิตอาหารเพิ่มขึ้น รองรับการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร 2. ปลดปล่อยแรงงานจากชนบทกลายเป็นแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรม และ 3. เป็นการวางรากฐานการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 3 ในศตวรรษที่ 19 ในช่วงเวลาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1940 ถึง 1980 หรือประมาณปีพุทธศักราช 2483 ถึง 2523 ที่มีการนำวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีเกษตร มายกระดับผลผลิตการเกษตรอย่างมหาศาล และเริ่มเข้าสู่ยุคการปฏิวัติการเกษตรครั้งที่ 3 หรือที่เราเรียกกันว่า Green Revolution สำหรับ EP แรกนะครับ ก็จะประมาณนี้มาเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์วงการเกษตรโลกตั้งแต่ยุคการปฏิวัติเกษตรครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 อย่างที่คุยให้ฟังว่าโลกของเรามีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยทั้งหมด 4 ครั้งใหญ่ๆ ใน EP แรก EP เปิดตัวนะครับ ขออนุญาตเล่าให้ฟังในช่วงครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ก่อนนะครับ EP ต่อไปเดี๋ยวเรามาติดตามการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรครั้งที่ 3 หรือ Green Revolution ที่เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกษตรครั้งยิ่งใหญ่ของโลก ส่งผลให้เรามีวงการเกษตรในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับรายการเกษตร-ดิ-ศาสตร์ เรื่องเล่าประวัติศาสตร์วงการเกษตรโลก จากควายดำทำเกษตรนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณปุ๋ยดวงตะวันเพชร บริษัทแพ็คกิ้งแอกจำกัดตราเจ็ตที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะครับ ก็ขอฝากรายการเอาไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งรายการที่เปิดฟังเพลินๆเวลาทำงานหรือเวลาขับรถนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจเรื่องของประวัติศาสตร์วงการเกษตร ฝากติดตามรายการเกษตร-ดิ-ศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ทำรายการนี้กันไปนานๆ EP นี้จบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP หน้ามาฟังกันต่อกับการปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมเกษตรรอบที่ 3 และรอบที่ 4 รวมถึงการปฏิวัติวงการเกษตรประเทศไทยด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ